สวัสดีครับท่านผู้ชม ควาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ที่คอกควายลุงนิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดราคาครับ เปิดเยอะจริงๆครับ ครั้งนี้เปิดเยอะมากเลยครับ บอกว่าเปิดทั้งคอก ผมไปดูคอกแล้วครับ มีทั้งหมด20กว่าตัว <laughs> เอาละ <coughs> เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาผมชายครับ ลูกลุงนิดลุงนิดของแบ่ง
ครับ
ครับผมวันนี้เปิดหมดครับ
อยู่ที่หมู่อะไรนะ
หมู่ 4บ่อยาง
บ้านคลองแบ่งใช่ไหม
บ้านของแบ่ง
ครับ สว่างใช่ไหมเนี่ย
สว่างอารมณ์ครับสว่างอารมณ์
สว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ
เลยลงไฟฟ้ามาหน่อยเดียว
โอ้โห แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่บาน
แม่บานนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
143 บวก
143บวกนะครับ โหแม่ใหญ่มากหนาครับ แม่นี้ท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้อง2 เดือนประมาณ2 เดือน
อ๋อพ่อคุ้มฝูง
พ่อของฝูงพ่อเผือก
ครับ พ่อเผือกนู่นนะครับทับไว้นะครับ เป็นลูกแก้วฟ้าใช่ไหมนะ
พ่อเผือกเป็นลูกแก้วฟ้า
ทับไว้นะครับแม่นี้ ชื่อแม่บานนะครับสูง 143
แม่บาน 43 บวก
บวกนะครับ
ครับ43ไม่ขาดรับประกันเลย
<coughs> แม่ใหญ่มากครับหนาครับ แม่นี้ มีท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องประมาณ2 เดือน
2 เดือนนะครับท้องประมาณ2 เดือนนะครับ แม่บานท้อง2 เดือนสูง143 44
ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้ว
ให้ลูก3 ตัว 4 ตัวในท้อง
3 4กับในท้องนะครับ จะเปิดไว้เท่าไหร่แม่เนี้ย
เปิดไว้350,000
350,000นะครับ แม่นี้ครับ แม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่มาก
เชื่องครับเชื่อง
เหลือบจะกัดเขาเขาก็เลยดิ้นเนาะ
เหลือบกัด น้ำท่วมไม่มีหญ้ากินแล้ว ไม่มีที่อยู่
ตอนนี้กินฟางอยู่ใช่ไหม
กินฟางครับกินฟาง
ฟางหญ้าหายากไหมตอนเนี้ย
โอ้โหต้องไปตัดนู่นเขาทองอ่ะ
ตอนนี้ทั้งคอกเลยกี่ตัวนะครับ
ต้องหาบนเขาเลย หมดก็มัน20 กว่าตัว21 ตัว
วันหนึ่งกินหญ้ากี่คันรถอ่ะ
2 คันรถ
โอ้โห
เจือ ล่ามไว้ต้นสะเดาวะแหละ แม่เข้าหูข้างนึงอะสะพายอะยานจัด
ชื่อแม่บานนะครับส่วนสูง 133 34นะครับ
แม่ขาวบาน
อยู่ในท้องนะครับลูกแก้วฟ้าก็คือตัวเผือกตัวนู้นนะครับทับไว้2 เดือนแล้วนะครับ
เดือน
เปิดไว้ที่350,000นะครับแม่นี้ครับ
150,000 ครับ
อ่ะเอาไปล่ามไว้ก่อน จะพาไปดูอีกแม่หนึ่งครับใหญ่นะครับนี่ครับแม่เผือกแม่นี้ ตัวนี้ก็น่าจะ140อัพ
140บวกครับ40 41
140 41แน่นอนครับแม่นี้ใหญ่ครับหนา
นะ
ชื่อแม่อะไรเนี่ยครับ
ชื่อ แม่นี้แม่ไอ้ นาด ตั้งชื่ออะไรอ่ะแม่ ชมพู่ แม่ฝ้าย
มีมดด้วยตรงนี้ อยู่ในใต้ต้นมะขามนะครับมีมดแดงด้วย แม่ฝ้ายนะครับแม่นี่ชื่อแม่ฝ้าย มีมดด้วยนะตามเชือก
แม่ฝ้าย
นี่ชื่อแม่ฝ้ายนะครับโอ้โห มีท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้อง2 เดือนครับสาวแล้ว
ท้อง2 เดือนนะครับ เจ้าอะไรนะตัวนั้นน่ะ เจ้าตะผู้
อ่า
<laughs> ตัวผู้คุมฝูงนะครับตัว
สำลี
สำลีนะครับเป็นตัวทับไว้นะครับอันนี้ชื่อแม่ฝ้ายตัวนู้นเจ้าสำลีทับไว้นะครับตัวนี้สูง141ใช่ไหม
ครับ40 41 40บวกไว้ยัง คู่ไว้วันสี่เพิ่งขึ้นมาหน่อย
ให้ลูกประมาณสัก
2 ตัวในท้องเอ้ย3 ตัวในท้อง
3ตัวก็อยู่ในท้องนะครับ
เล็บดีครับกลม
แข้งขาเรียบดีนะครับ ท้องกี่เดือนแล้วนะ
2 เดือนครับ
ท้อง2 เดือนเหมือนกันนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ฝ้ายเนี่ย
แม่ฝ้ายนี้ ตัวนู้นลูกตัวผู้
อ๋อเขามีลูกติดด้วยนะครับ
ครับไม่ลูก
ลูกตัวผู้กำลังเดินลงไปนะ
ครับลูกตัวเมียขายไปแล้ว
ลูกตัวเมียขายไปแล้วลูกตัวผู้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ2 ขวบ
อายุ2 ขวบขายคู่กัน ใช่ไหม
ขายคู่กัน
ขายคู่กันแม่กับลูกขายเท่าไหร่
แม่กับลูก270,000
270,000นะครับ ลูกอายุประมาณ2 ขวบ2 ขวบเท่าไหร่
2 ขวบพอดีนะ
2 ขวบพอดีนะครับเป็นเพศผู้นะครับเป็นเผือกเหมือนกันนะครับ แล้วแม่เนี่ย สูง141นะครับ ลูกตัวเล็กเป็นตัวเมียขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับ
นะครับ
ก็แบ่งไปแล้ว
ก็เลยเหลือแม่กับลูก
เหลือแม่กับลูก
ตัวผู้ตัวนั้นนะครับ ขายรวมกันก็คือ270,000นะครับ270,000นะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์อะไรนะ ดูเบอร์สิ
092 092 328 1958ครับ
ครับ
ชาย
คุณชายนะครับ
ครับผม
แล้วเหลืออีกแม่หนึ่งใช่ไหม
เหลืออีกแม่หนึ่ง
เหลืออีกแม่หนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเปิดยกคอกนะครับวันนี้ให้ชม 3 ตัว
มาดูมาชมก่อนได้ครับไม่ถูกใจก็คุยกันได้
มาดูมาชมที่คอกก่อนได้ครับอาจจะถูกใจตัวหนึ่งไม่ถูกใจตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ
มีหลายราคาให้เลือก นะครับ
ถูกใจพอใจก็
<laughs>
เอาไปพัฒนาดูได้ครับ
บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ราคาตัวนี้
มาดูก่อนแล้วก็
แต่ไปดูอีกตัวหนึ่งหลายตัวครับอาจจะไปถูกใจอีกราคาตัวหนึ่งนี่ครับคือพ่อสำลีนะครับที่เป็นพ่อคุมฝูงอยู่
ลี ลูกแก้วฟ้า
ลูกชายเจ้าฟ้านะครับ อันนี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
อันนี้แม่หลอก กำไร
แม่กำไรนะครับแม่นี้
มา เนี่ยกำไร มาลูก มา 142ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ชื่อแม่กำไรนะครับสูง
ลูกตัวเมีย
142ลูกตัวดำๆนะตัวเมีย
ครับลูกตัวเมียตัวดำ
ลูกเขาตัวเมียตัวนี้นะครับ อยู่ในท้อง มีไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้สำลีทับ
สำลีทับไว้กี่เดือนแล้ว
ประมาณเดือนกว่ามันผ่านรอบแล้วไม่ไปตัดอ่ะ
ชื่อสำลีนะครับมีตาแต้มนะครับ
เอา
<laughs>
เพชร
นี่นะครับตัวนี้คือลูกสาวเขานะครับตัวนี้ดำๆเนี่ยนะครับ ครับมีตาแต้มนะครับ
ครบครับตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำกระทำชัด
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีอ่องอยู่2อ่องนะครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่กับลูก
270,000เหมือนกันครับ
270,000เหมือนกันนะครับลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ลูกหน้าดาวประมาณ ขวบครึ่ง
ลูกประมาณขวบครึ่งแล้วเจ้าสำลีทับไว้กี่เดือนแล้ว
2 เดือน
2 เดือนเหมือนกันนะครับเป็นเจ้าสำลีเป็นควายเผือกตัวนู้นนะครับทับไว้
เอามาทับ
มีคุ้มฝูงอยู่นะครับทุกตัวที่เปิดไปเนี่ยครับ ท้องหมดทุกตัวนะครับ แม่นี้สูงเท่าไหร่นะ
142
142นะครับแม่นี้ครับ ชื่อสำลีนะครับ อย่า พร้อมลูกนะครับลูกเขา
พร้อมลูกครับ
ตัวนู้นนะครับลงไปโคลนละ
มี144อยู่โน่นลูกเผือก
อ๋อ มีทั้งหมด20ตัวนะครับ เขาบอกว่าจะเปิดทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับมาชมนะครับ
มาชมได้ครับมาชมก่อนได้
มาชมได้ครับ วันนี้ถ่ายให้ชม 3แม่ก่อนนะครับ
มีหลายแม่
เพราะว่าทั้งหมดไปนอนในน้ำหมดแล้วนะครับ
ไล่ขึ้นมาดูได้
เดี๋ยวอีกคลิปหน้านะครับจะให้คุณชายเขาไล่ขึ้นมานะครับแล้วจะถ่ายในคอกให้ชมใหม่ได้นะครับ ทั้งหมด3ตัว
ตามแม่หลักๆเลย
3แม่หลักๆนะครับชื่อแม่บานเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ
350,000
350,000แม่ฝ้าย
270,000ครับแม่เนี่ย
270,000นี่ก็270,000นะครับ
มีแม่ดำลูกเผือก144 270,000เหมือนกัน
อยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวจะถ่าย คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับด้วยเวลาของคลิปนะครับ สวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับ
บ